ในตอนท้ายของดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบตอนที่ ห้า หลังจากที่ดาบของทันจิโร่ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงชาดจากมวลอสูรระเบิดโลหิตของเนซึโกะแล้วช็อตที่เขากำลังจะโจมตีร่างใหญ่ของฮังเทงู ทันใดนั้นตรงหน้าผากฝั่งซ้ายของเขาได้เปลี่ยนจากรอยปานธรรมดาเป็นปราณปราบอสูรมีรูปร่างเหมือนเปลวไฟที่คล้ายกันกับของโยริอิจิปานนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรความพิเศษคืออะไรแล้วใครมีรอยปานปราบอสูรบ้าง Animegine ได้รวบรวมมาให้ทุกคนแล้ว คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของดาบพิฆาตอสูรจาก anime และมังงะ ในยุคเซนโกคุยุคทองของเหล่านักล่าอสูรนักดาบแต่ละคนจะมีร่องรอยบนร่างกายคล้ายกับปานที่ภายหลังจะรู้จักกันในชื่อรอยปานปราบอสูรโดยรอยปานปราบอสูรมีลักษณะคล้ายกับปานทั่วๆไปมักจะปรากฏบนใบหน้าหรือตำแหน่งอื่นบนร่างกายที่มองเห็นได้ชัดซึ่งคล้ายกันกับรอยสลักบนดวงตาของอสูรนักล่าอสูรแต่ละคนจะมีรอยปานที่รูปร่างแตกต่างกันออกไปตามรูปแบบของการหายใจของพวกเขาการที่จะปลุกรอยปานปราบอสูรได้นั้นสามารถทำได้ภายใต้เงื่อนไขเฉพาะเท่านั้นเมื่อสำเร็จแล้วปานนั้นจะมอบพลังพิเศษให้กับผู้ครอบครองและเสริมพลังให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างไรก็ตามรอยปานสามารถเลือนหายไปได้และจะตามมาด้วยผลข้างเคียงของมันเพื่อให้รอยปานกลับมาปรากฏอีกครั้งจำเป็นต้องทำตามเงื่อนไขเฉพาะหรือต้องผ่านการฝึกฝนเพื่อรักษารอยปานปราบอสูรเอาไว้ไม่ให้เลือนหายไปการปลุกรอยปานปราบอสูรผู้ที่จะปลุกรอยปานนั้นหนึ่งในเกณฑ์ที่พวกเขาต้องทำให้ได้คือต้องสามารถมีชีวิตรอดได้ในสภาวะเฉียดตายไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจมากกว่า สองร้อย ครั้งต่อนาทีและมีอุณหภูมิร่างกายสูงถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสที่ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เรียกว่าอันตรายถึงชีวิตอย่างไรก็ตามอีกหนึ่งเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดคือการได้ใกล้ชิดหรือรับปานมาจากผู้ที่ครอบครองรอยปานมาก่อนแล้วหากไม่ตรงตามเงื่อนไขข้อนี้ก็ไม่สามารถปลุกรอยปานขึ้นมาได้ ต้นกำเนิดของรอยปานปราบอสูรคือโยริอิจิซึงิคุนินักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดเขายังเป็นผู้ริเริ่มรูปแบบการหายใจอีกด้วยสำหรับนักล่าอสูรคนอื่นแล้วเพื่อที่จะปลุกรอยปานจำเป็นต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเฉพาะแต่ไม่ใช่กับโยริอิจิเพราะเขามีรอยปานมาตั้งแต่เกิดเมื่อเขาเข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรโยริอิจิได้เผยแพร่รอยปานให้กับนักดาบคนอื่นๆในหน่วยทำให้พวกเขาสามารถปลุกรอยปานของตัวเองขึ้นมาได้ผู้ที่ครอบครองรอยปานจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นหลักๆสี่อย่างด้วยกันคือ หนึ่ง สามารถเปลี่ยนสีของดาบนิจิรินให้กลายเป็นสีแดงชาดได้การมีรอยปานปราบอสูรเป็นหนึ่งในวิธีที่สามารถเปลี่ยนสีของดาบให้กลายเป็นสีแดงชาดได้โดยพวกเขาจะต้องนำดาบมาปะทะกับดาบของผู้ที่มีรอยปานเหมือนกันหรือด้วยวิธีการจับดาบโดยแรงมหาศาลเราได้กล่าวถึงเรื่องดาบสีแดงชาดไปแล้วในคลิปก่อนตามไปดูกันเลย สอง ความแข็งแกร่งของร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเมื่อรอยปานได้ปรากฏขึ้นแล้วความแข็งแกร่งทางร่างกายและความเร็วจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณจนถึงระดับที่เทียบเท่าเสาหลักหรือในขั้นที่เสาหลักสามารถเพิ่มพลังและสังหารอสูรข้างขึ้นระดับล่างได้และยังสามารถต่อสู้ได้ในระดับที่ทัดเทียมกับอสูรได้อีกด้วย สาม มีความต้านทานเพิ่มขึ้น ว่ากันว่ารอยปานปราบอสูรทำให้ความสามารถในการต้านทานเลือดของมูซันเพิ่มขึ้น และลดโอกาสในการกลายร่างเป็นอสูร ซึ่งคล้ายกันกับวิธีการกำหนดลมหายใจ สี่ โลกโปร่งใส ผู้ที่มีรอยปานสามารถเข้าถึงความสามารถในการมองเห็นโลกโปร่งใสได้ ที่ทำให้พวกเขารับรู้มองเห็นภายในร่างกายของผู้อื่นได้ ราวกับว่าผิวของอีกฝ่ายมีความโปร่งใส ความสามารถนี้ทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นการไหลเวียนของเลือด จังหวะการหายใจ การยืดและหดตัวของกล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหวของข้อต่อของผู้ที่พวกเขากำลังมองอยู่ได้ ส่งผลให้สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรูเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีได้แบบชิลๆ นอกจากนั้นผู้ที่เข้าถึงโลกโปร่งใสได้ ยังสามารถมองเห็นศัตรูและสิ่งต่างๆในแบบที่ช้าลงได้ ซึ่งจะเพิ่มความเร็วของปฏิกิริยาตอบสนอง และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวให้มากขึ้นอีกด้วย การปลูกรอยปานปราบอสูรนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายเช่นกัน นักล่าอสูรที่มีรอยปานนั้นว่ากันว่าจะสิ้นอายุขัยตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีโดยไม่มีข้อยกเว้น โคคุชิโบได้กล่าวว่าการปลูกรอยปานนั้นจะลดอายุขัยของผู้ครอบครอง เพื่อแลกกับการได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้น อย่างไรก็ตามโคคุชิโบ อสูรข้างขึ้นลำดับที่หนึ่ง ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกหลายร้อยปีหลังจากมีรอยปานปรากฏขึ้น ด้วยการรับข้อเสนอของมุซันในการเปลี่ยนเป็นอสูรแม้ว่าข้อมูลของคำสาปจะบอกไว้ว่าผู้ที่มีรอยปานจะมีอายุขัยเพียง ยี่สิบห้า ปี แต่เกียวเมกลับปลุกรอยปานขึ้นมาได้ แม้ว่าเขาจะมีอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ตาม ในเรื่องเกียวเมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนในกรณีของโยริอิจินั้น เขามีชีวิตต่อหลังจาก ยี่สิบห้า ปีมาแล้ว จนถึงปีที่ แปดสิบ เลยทีเดียว ซึ่งนั่นอาจเป็นผลมาจากการที่เขามีรอยปานมาตั้งแต่เกิดนั่นเอง แล้วมีใครบ้างล่ะที่ครอบครองรอยปานปราบอสูร หนึ่ง เริ่มกันด้วยต้นกำเนิดของรอยปานกันก่อนเลย อย่างโยริอิจิซึงิคุนิ รอยปานของเขามีรูปร่างเหมือนเปลวไฟ ปรากฏขึ้นบริเวณหน้าผากข้างซ้าย เหมาะสมกับเป็นผู้ใช้ปราณตะวันสุดๆ สอง มิจิคัตสึซึงิคุนิ หรือที่รู้จักกันในชื่อโคคุชิโบ อสูรข้างขึ้นลำดับที่หนึ่ง มีรอยปานรูปเปลวไฟ ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าผากข้างซ้าย และบริเวณแก้มขวาค่อนล่าง ยาวลงไปถึงคอสาม มูอิจิโร่โทคิโท เสาหลักหมอก เขามีรอยปานรูปร่างคล้ายเมฆหมอก ปรากฏอยู่ที่แก้มทั้งสองข้าง และบนหน้าผากฝั่งซ้าย สี่ มิซึริคันโรจิ เสาหลักความรักกับรอยปานที่สมกับเป็นเธอสุดๆ ที่เผยให้เห็นรอยปานรูปหัวใจสองดวง หันปลายชนกัน และมีปีกนางฟ้าอยู่ตรงกลาง ห้า กิยูโทมิโอกะ เสาหลักวารี รอยปานของกิยูมีลักษณะเหมือนกับไอน้ำ ปรากฏอยู่บนแก้มซ้ายของเขา หก เกียวเมฮิเมจิมะ เสาหลักหินผาผู้แข็งแกร่ง มีรอยปานรูปร่างเหมือนกับรอยแยกของแผ่นดิน ปรากฏอยู่บริเวณหน้าแขนทั้งสองข้าง เจ็ด ซานิมิ ชินาซึกาวะ เสาหลักวายุ มีรอยปานรูปร่างคล้ายกังหันลม ปรากฏอยู่ที่แก้มข้างขวา แปด โอบาไนอิกุโร่ เสาหลักอสรพิษ รอยปานของเขามีรูปร่างคล้ายงูเลื้อยอยู่บนไหล่ และยาวไปจนถึงบริเวณหน้าแขน เก้า ทันจิโร่คามาโดะ พ่อของทันจิโร่ ผู้สืบทอดปราณตะวันจากตระกูลคามาโดะ เขามีรอยปานรูปร่างคล้ายรอยไฟไหม้อยู่ที่บริเวณหน้าผาก สิบ คนสุดท้าย ทันจิโร่คามาโดะ รอยปานของเขาค่อนข้างมีความพิเศษ เนื่องจากเป็นรอยปานที่มีรูปร่างเหมือนเปลวไฟ ที่ปรากฏขึ้นแทนรอยแผลเป็นบนหน้าผากของเขา หลังจากที่ทันจิโร่ปลุกรอยปานเป็นครั้งที่สาม ขนาดของมันก็เพิ่มขึ้น จนความยาวเลยคิ้วลงมา ลักษณะและความสามารถของรอยปานปราบอสูรจะแตกต่างกันไปตามความสามารถของผู้ครอบครอง ทำให้พวกเขามีพละกำลังและความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ จนต่อสู้กับอสูรได้อย่างสูสีเลยล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ช่อง Animegine ด้วยนะ